นั่งมองดูตัวเราเองนั่งฟังเพลงประจำตัวเราฟังแต่เพลงคนข้างล่างทุกวัน ได้แต่แหงนมองไปวันๆก็รู้ว่าคงจะไม่มีวันที่เธอนั้นจะมองเห็นกันสักที เธอนั้นสูงเกินจะใฝ่อยู่ห่างไกลจากคนอย่างฉัน ก็รู้ดีว่าไม่มีวันแต่จะทำยังไงก็ไม่หยุดรักเธอ ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำเช่นไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นได้แต่แหงนมองขึ้นไป ทำได้แค่เพียงนั่งฝัน ว่าเธอจะมองคนอย่างฉันและคิดไปไกลว่าสักวันที่สองเราได้รักกันแต่ฝันก็คงไม่กลายเป็นจริงเพราะความจริงเธอก็อยู่บนนั้นและฉันยังอยู่ตรงนี้อยากขอให้มีแค่สักวันที่เธอนั้นได้เห็นกันและฝันก็คงจะกลายเป็นจริง เธอนั้นสูงเกินจะใฝ่อยู่ห่างไกลจากคนอย่างฉัน ก็รู้ดีว่าไม่มีวันแต่จะทำยังไงก็ไม่หยุดรักเธอ ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำเช่นไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นได้แต่แหงนมองขึ้นไป อยู่ตรงนั้นจะหาฝันหรือเปล่าหรือที่จริงแล้วมันเงียบเหงาว่างเปล่าถ้าอย่างนั้นลดลงมาลดฉันลงมาอยู่ใกล้กันสักที